Comes back on. Food when I've been sitting here having to take a pee
โอ้ did you?
so bad.
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงเรานะคะ ก็เดวิดก็ไปเอาแอลกอฮอล์เนาะก็ของกินไม่อั้นนะคะ ทุกคนพอมานั่งที่เราเลยเนาะตอนนี้ประมาณหกโมงกว่านะคะ เครื่องออกประมาณสี่ทุ่มกว่าเนาะเราก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็กินของพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ It's on low battery. อืม yum yum
Hmm.
Yeah ก็
That's not chicken, right?
What is it?
Pork?
Really?
Yeah.
อืม
That's good.
ตอนนี้นะคะทุกคนปุ๊กก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะ ก็มาถึงตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งประมาณนี้นะคะกว่าจะออกจากเครื่องอะไรก็ประมาณหกโมงห้าสิบเนี่ยค่ะรอกระป๋องกระเป๋าอะไรอีกนะ ก็รอบนี้กระเป๋ามาครบนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวปูจะเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์การนั่งเครื่องนะ บินตรงนะคะ จากแวนคูเวอร์แคนาดามาถึงกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะไปหาซื้อของกินก่อนนะคะ วันนี้รอบนี้มาถึงเช้านะเป็นรอบแรกที่มาถึงเช้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของปูนะคะเหมือนเดิมทุกคนยำมะม่วงปลากรอบแล้วก็ตำมั่วนะคะเพราะว่าอยากมากเป็นอาหารเช้านะ
What one has kapi? This one or this one? This one? That one. That's a lot of kapi.
I know, I see you add it.
Huh? Yeah. Good. How much is left on here?
ตอนนี้ก็มาเข้ามาในสนามบินนะคะ เดวิดมาเจอ นี่
That was my favorite.
ลูกชิ้นปลาที่เหมือนที่เกาหลีเลยนี่แบบนี้
I want those long sticks. Anything that looks spicy.
This one right here, over there.
I don't know either.
This one right here?
Yeah, apparently the juice is really good too. Oh no, I was just kidding. Totally just kidding. No, babe. Oh, gross. <laughs> Where are you going? Okay, I'm gonna go look over here.
ค่ะพวกเราก็กลับมาที่สนามบินแล้วนะ เพราะว่าจะบินต่อไปที่เชียงใหม่นะคะ ไม่ได้พักได้ผ่อนแล้วนะคะทุกคนก็ตอนที่มาถึงนะก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะหกโมงห้าสิบประมาณนี้นะแล้วก็ไปส่งของที่ไปรษณีย์ พอไปส่งของที่ไปรษณีย์ในสนามบินเสร็จเนี่ยเราก็ไปทานข้าวนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะไปทานพวกส้มตำยำมะม่วงปลากรอบนะคะ เสร็จแล้วก็นั่งรถประมาณเก้าโมงเนี่ยออกไปที่พักที่โรงแรมใกล้ๆกับสนามบินนะ เพราะว่าเราจะอยู่ตรงนี้ประมาณคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าโรงแรมเนาะบินออกจากกรุงเทพก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ไปพาเดวิดไปทาน Why we going to เชียงใหม่
For dinner.
<laughs>
I really want hanglei.
พาเดวิดไปกินแกงฮังเลที่เชียงใหม่นะคะ เหตุผลที่ไปแค่แบบครึ่งวันที่เชียงใหม่เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ book flight ไปเชียงใหม่อะค่ะ คือน้องสาวเดวิดเขาจะมาด้วย แต่ทีเนี้ยมันเกิดเหตุแบบว่าสุดวิสัยนะน้องสาวเดวิดมาไม่ได้นะแต่ว่า flight ก็ cancel ไม่ได้นะคะ เราก็เลย ก็เลยได้ไปไปเฉยๆแหละนะไปแบบไปทานข้าวแล้วก็กลับมานะคะ เราก็จะกินเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปกินมื้อใหญ่ที่เชียงใหม่เนาะ What just happened?
Farang sat in the monk seat.
Wait, wait. <laughs> Why? Why she can sit there?
Huh?
Why she can sit there?
It's only for monks.
<laughs>
I'm not sitting there. I didn't sit there. They shouldn't either.
No?
No.
And also she is a woman. That's
No, there's a guy too.
oh.
Look, there's two. See, now if monk come, there's nowhere for them to sit because stupid Farangs are sitting there.
Oh. <laughs> Here.
No, yes. <laughs> Show them. Here, let's go like this.
<laughs>
<laughs>
You're being so obvious right now. ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วเนาะเดวิดก็แบบจะไปเช็คอิน เช็คอินตั๋วขากลับไปกรุงเทพนะคะ ก็ไปเช็คอินที่ตู้ใช่ไหมเช็คอินเอง นางก็เช็คอินเสร็จแล้วมันมันหาเลขเช็คอินไม่เจออะค่ะ นางก็ไปถามน้องเขาเนาะก็โชว์ให้น้องเขาดูสรุปผิด flight <laughs> เดวิด
But
<laughs> นี่ไง ผิด flight
I was confused.
น่าอายมาก Oh, are you okay? สรุปก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเที่ยวบินนะคะเดวิดแค่แบบดู
Language barrier.
flight ผิดเอา Wow, this is a restaurant here. Nice. I already like it.
I know.
Yeah.
Me too.
<laughs> Wow. ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารนะ เป็นร้านอาหารเอื้องคำสายนะคะ มันไม่ถึงแบบห้านาทีจาก airport นะคะทุกคนนี่ นี่บรรยากาศเขาก็จะเป็นประมาณบ้านเรือนไทยทรงนี้นะคะ อุ๊ยตอนนี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่เหรอ เอื้องคำสาย อ้าว
Okay.
อือฮึนี่
Hold it up, remember? Yeah.
Oh, I'm short.
Mm-hmm.
Where's Copter?
Coming.
นัดเพื่อนไว้นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ตรงนั้นก็คือทางที่เราเข้ามานะคะ แล้วก็เดินตรงมาเลยเนาะ มีน้ำพุอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะคือหอคำนี่นะ ตัวนี้เข้ามานั่งข้างในนะคะ ต้องเสียงเงียบๆนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็ อันนี้เป็นมะพร้าว เป็นไอศครีม แล้วก็ห้องที่เข้ามานั่งนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้นะ ไม่ได้จองนะคะ แต่โต๊ะมีไม่เยอะเนาะ แล้วก็ห้องนี้ชื่อว่าหอคำ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ เอื้องคำสายนะ อาหารพื้นเมืองโบราณนะคะ สูตรร้อยปี เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นข้าวเป็นเมนูแบบนี้นะ แต่ละเมนูก็จะมี story ของมันนะคะ นี่ อุ๊ย น่าสนใจเวอร์ นี่ ให้ดูเป็นคร่าวๆเนาะ อาหารประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ ทุกคน น่ากินเวอร์ ค่อยๆดูไป ค่อยๆดูไปนะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้แหละในอินเทอร์เน็ตนะว่าเอื้องคำสายเขามีเมนูอะไรบ้างนะคะ มาแล้ว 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 มาที่หอคำเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำของปูนะคะ เป็นน้ำอัญชันกับน้ำมะนาวนะนี่ ส่วนเดวิดก็เป็นน้ำลำไยนะคะ มันควรจะมีหลอด
เอ็น
อ๋อมีหลอดนี่
So An wants whiskey, right? Whiskey?
พูดได้นิดนึง
อยากได้วิสกี้หรือเปล่า
No whiskey.
อ่ะพี่อ๊อฟ สดชื่น
I I heard Copter say lots of whiskey for both of them.
อืม ยังไม่นอนเลยนะเนี่ยกลับมา
อัญชันมะนาว
นี่ไง เหมือนปูนี่ อืม สดชื่นมาก Same as me มาแล้ว อะไรนะคะ
น้ำพริกข่าเห็ดนึ่ง
โอ้น้ำพริกขาเห็ดนึ่ง
อันนี้หมูเค็มอบตะไคร้นะคะ
Is it
ว้าว
ลำแต่ลำ
เข้าใจมึง
แกงคั่วเห็ดถอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย อัน นี้แกง
what is that?
แกงเห็ด
คั่วเห็ดถอบเห็ดเผาะค่ะพี่คอป
อันนี้หมกเห็ดส้มนะครับเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกข่านะครับ
อุ้ย อืม น่ากินจังเลย
น้ำจิ้มหมู
น่ากินน้ำจิ้มหมูก็น่ากิน ข้าวเหนียวน่ารักมาก
Oh wow.
คือ
What is that? And comes back on.
เดวิดเปิดก่อนเลย
Yeah,
เปิดก่อนเลย จำน้ำจำน้ำด้วย
that's the juice.
อันนี้เป็นหมูอบตะไคร้อะไรสักอย่างเนาะ How is it?
Even the pork fat is good.
Really?
Oh yeah.
Oh wow.
Mm-hmm.
จำก่อนเลยจำ จำ ข้าวละลายนะ เดวิด
Oh yeah.
อืม อันนี้ก็คืออาหารของเรานะคะ นี่ยังไม้หมดยังมีแกงฮังเล อันนี้เป็นแหนมหมูของเดวิดนะคะ อาหารน่ากินมาก ว้าว ว้าวว้าวทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นทูนต้มปลาใส่ทูนคือตูนนะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกผักทอดนะคะ
Oh my God, look at that.
ว้า ว
Look at that.
How is it, babe?
So good.
So good. อือหือ
Look at the fat.
ว้าว
It's salty.
เยอะมากนะข้าวเหนียวนะ
ไม่ข้าวเหนียวกินไม่หมดแล้วนะเนี่ย
ข้าเจ้าเลยไหม กินคำแรก <laughs> แบบไหน
What's this?
That's a some kind of deep fry. คนดูเห็ดถอบ หรือว่าเห็ดเผาะบ้านเฮาอืมข้าเจ้าเป็นสาวจริง
Huh?
เห็นบอได้ได้ก็จะเป็นสาวแล้ว
อืมคำนี้แหละคำนี้แหละ เห็นบอกเจ้านะ
คือจะต้องแบบ
Mmm.
อืมนี่แหละ
It's like full on sour. Yeah.
หมกเห็ดอุ้ยน่ากินมาก
Wow.
มันจะส้มเห็ดได้เนี่ยอ้าวส้มเห็ดจ้า
What is this?
อืม
What is this?
จ้า หัวปลีอ่าอ่า banana blossom
This is
อืมอืมส้มเห็ดอร่อยมาก
that's so gross. Pork that's like dried and shredded.
อือหืออือหืออือหือ
Is it?
ยำยำจิ้นหมู How's it? Was okay?
It's really good.
Really?
Yeah.
อืม
I will.
นี่จะเป็นแกงฮังเลหมูนะครับ
โอ้เดวิดแกงฮังเ
ว้าวแกงฮังเล
Oh, perfect.
ล
That's my favorite.
แกงฮังเล เปลี่ยนเลย เปลี่ยน
Oh, <laughs>
เปลี่ยนเลย
thank you.
อันนี้ไก่ทอดมะแขวนครับ
โอ้แกงทอดมะแขวน
Oh, perfect. Deep fried chicken too.
โอ้แกงฮังเลของ เดวิด
So th this is the
mushroom yeah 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 try เห็ดเผาะครั้งแรก
okay.
Thai truffle เขาบอก เป็น Thai truffle
It's not okay.
ลำบากที่ต้องซื้อน้ำพริกแกงฮังเลกลับแคนาดาด้วย เหนื่อยเนาะ
ต้องเอาไปทำเองเหรอครู
ทำเอง
Oh,
เออครูต้องไปซื้อที่ครูก็มานี่ซื้อที่นี่เลย
ไม่หรอกแถวกรุงเทพก็น่าจะมี Is it good, babe?
oh, it's amazing.
ฮะ
It's amazing.
It's amazing. เหมือนเพลงมันรวมกันเลยนะตอนเนี้ย
Has Copter ever had Hangley?
คอปเตอร์มีแกงฮังเลมาก่อน กินแกงฮังเลมาก่อนแล้วปะ
แกงฮังเลเพิ่งกินไปเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ <laughs> this morning.
Oh, really? <laughs>
อืม
Did he actually have Hangley for breakfast?
จำจำแจ่วจ้ะ ฮะ Who? Yeah,
Yeah?
he had it, he had it.
เดวิดกินเป็นเปล่าผักผักไทยอ่ะผัก
มันไม่ค่อยชอบหรอก
It's so friggin' good.
น้ำมันสดชื่นมาก
แกงอะไรอ่ะ
แกงตูน
เป็นทูนทูน
Oh my God.
ทูน ทูน
เก่งจริง
อันนี้อร่อยค่ะ น่าจะเป็นยำจิ้นหมูแบบเป็น
อันนี้ต้องกินยังไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปหัดทำนะทุกคน
มันต้องกินยังไง
อร่อยนะเนี่ย
ต้องแกะตอง
What are y'all laughing at?
ต้องต้องปั้น
We don't know how to eat it.
แล้วออกยังไงครับ
What do you do?
แกะออกแล้วก็กัด
What is it?
<laughs> It's like rice with something.
อ๋อรับประทานพร้อมกันทั้งหมดเลยเหรอครับ
อืม
Is that thing you tried to feed me at Icon Siam?
คำจะ โป่มเกินไปแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
พี่กินกินคำโป่มนะตัวเองปรุงเลยนะคำเนี้ยโป๊ะจ้ะ
<laughs> Is it yummy? <laughs>
มันเป็นยังไง
อืม
มันเป็นไงเหมือนข้าวแบบมะขาม บ้าน เราไหม
That's not very convincing.
อืม
มันเหมือนแบบ ผู้เข้าใจเปล่าว่า
ให้ข้าวเล็กน้อยกินนะมั้ง
เออมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนแบบ
ป้อนข้าวเล็กน้อย
ใช่เสมือนเราเป็นเด็กอ่ะแล้วแบบที่แม่แกะเนื้อปลาแล้วเอามา
เออ อืม
ใส่ข้าวอ่ะ
โอ้ยระลึกระลึกแบบถึงตอนเด็กเลยอุ้ยคำใหญ่เกิน
ร้านอาหารไม้เมืองด้วยนะ
ปลาเยอะ
แต่เดวิดน่าจะไม่ชอบ
ร้านอาหารอะไรนะไม้เมือง
ไม้เมือง
ยังไม่เคยไป
อาหารเหนือไม้เมืองอ่ะ
I don't know.
Different.
It's different, yeah.
อืม
What's that flavor?
How is it, babe?
Hotter than Canada.
<laughs> Really?
Mm-hmm. Try it.
Oh no no. เผ็ดผมไม่ได้สั่งนะก็จุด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 อันนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะกินอันนี้พี่ครอบของเล่น
อือฮึ
อืม
Not bad, eh?
หวานมาก
Not good, but not bad.
พี่ครับ
Creamy.
มันแกงกะทิอะไรก็ไม่รู้นะแต่อร่อยนะอร่อยไหม
ไม่มีแกงคั่วหอยขมเหรอให้เดวิดชิมแกงคั่วหอยขม
อยากกินอยู่นะ ใส่กับใบ
ใบชะพู
ผักอีเลิศ
เออพี่เลิศถูกต้อง
I like the broth of that.
<laughs> นะ
Yeah, the mushrooms are different.
อืม Try Thai pork แบบ
I had pork already.
อืมดูดิ
Yeah, it had bone in it.
ใส่ใบอันนี้ด้วย
I'll try. I, I want a mushroom.
นำมาได้นำมาได้
อืม
Hmm.
But there's way too tiny.
Well, where's the big one?
Uh, they cut it. อ้าวอันนี้ ไม่ใช่
Well, why did they cut it?
No, here here use this spoon then.
I just want a mushroom. Is that a whole mushroom?
Here. It's not whole mushroom.
เออไปก่อนให้น้องนอน
They cut all of them.
Okay, I'll take that big mushroom then.
They cut.
ยืนเกาะ
Hmm.
เป็นไงคะหมาอ๋อแน่ใจนะ <laughs> แน่ใจนะว่าหลับดีจังเอาเหรอเฮ้ยไม่อยากกินปลา
It's really soft. I thought it was like dried.
เดี๋ยวน้องสาวปูจะมาพรุ่งนี้น้องสาวคนเล็กน้องสาวคนกลางอยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋อ อืม
ก็จะพากัน
คนเล็กที่เรียนมนั้นปะ
ยังคนเล็กยังอยู่มห้า
อ๋อมาคนเดียว
มาคนเดียว
เออเลยเดียวมีตังค์อ่ะมาเชียงใหม่
เออตอนนี้นะคะเราทานข้าวที่เอื้องคำเสร็จเนาะค่าเสียหายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะพาน้องมีตังไปเดินเล่นนะก่อนที่เราจะไปที่ถนนคนเดินนะคะ
Been here before.
ป้ใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงหัวเวียงเชียงใหม่ อะไรวะ เดี๋ยว นึง
I feel like there's like a uh,
เขาเรียกคูเมือง
there's a government person that lives.
มีตัง อุ้ย มีตัง
What does Mitong mean?
อุ้ย มีตัง have money.
Oh, that's his name.
Yeah. มาเพ่ ใช่เหรอมันฟังคนๆนะ
เออเหมือนคนอีสานมาพี่มาพี่
มาแล้วเอาอย่าบอกนะว่ารู้เรื่องนะมีตัง มีตัง come on come here มีตัง come on
Come here.
แม่พี่แม่พี่แม่พี่ หลายภาษาอะไรไม่มา
Will you let me?
มีตังนอกใจเลยาแล้วนี่นอกใจเลยามาเล่นกับมีตังกลับบ้านนี่เลยาโกรธเลยาจะได้กิน <laughs> ได้กินหมา โอ้ยเรามาเดินที่อ่างแก้วมอชอแล้วมาเดินแบบ เพื่อให้อาหารมันย่อยก่อนที่เราจะไปหาของกินต่อที่ถนนคนเดินนะคะ ก็เดินมากับพี่คอปนะ แล้วก็น้องมีตังนะคะ ก็เดิน ข้างล่างเพราะว่าข้างบนเขาไม่ให้เอาหมามาด้วย
What's this?
What is it? เดวิดถามว่านี่คืออะไร
What is it?
I don't know <laughs> เหมือนกระดูกปะ นั่นน่ะ ไม่ใช่หรอ
Oh, that
What's wrong?
it's swollen.
What's it? โอ้เท้าบวมไม่เห็นข้อเท้าเลย
Look at that.
เท้าบวม <laughs> อ้วนหรือเปล่า ฮะ วันนี้น่ากลัวมากเลย David, don't don't please David David. Yeah, it's very nice.
Nice if that prices.
Yeah. ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ปูมาถนนคนเดินที่เชียงใหม่นะคะทุกคน มาเชียงใหม่ประมาณสองสามรอบแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่เคยมาถนนคนเดินเลยเนาะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะได้อะไรกลับไปกรุงเทพบ้างเนาะ มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ มีของกินด้วยนะ แต่ว่าขอเดิน เดินต่ออีกนิดนึงนะคะ Babe, what are you looking for?
Durian.
Durian. เดวิดมันตามหาทุเรียนที่ถนนคนเดินนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะวันนี้ And coconut too.
I thought there might be more food in there, but not. Huh?
What you find? What you see?
Nothing.
Oh, look at that. ข้างในนี้ก็เป็นในวัดนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะอุ้ยดูสิมีเมี่ยงคำตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีข้าวซอยไก่นะคะ มีไก่ทอดข้าวเหนียวนะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังเขาก็จะเป็นตัวยาวๆแล้วเราก็แบบสามารถซื้อของแล้วก็ไปนั่งทานตรงนั้นได้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตรงนี้มี มันฝรั่งอบชีสด้วย ของกินก็คือแบบจุกๆนะคะ เมื่อกี้ว่าจะกินกะทินะคะ กินเมื่อกี้ว่าจะกินไอศครีมกะทินะแต่ว่าเดวิดไม่อยากกินด้วยนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะห้าสิบบาทเองโอ้ย two bucks babe ที่แคนาดาน่าจะขายประมาณแบบยังต่ำๆเลยนะสองร้อยห้าสิบยังไม่รวมทิปนะคะ อันนี้ข้าวหลาม ของก็จะมุงมิงมุงมิงน่ารักมากๆเลย สินค้าแบบ
What the heck is the Buddha?
บุญ
Huh?
เป็นสินค้าพื้นเมืองนะคะ สินค้าแบบว่า handmade อะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าเดินนะคะทุกคน อันนี้ก็แบบถ้าเป็นแบบต่างชาติที่มาครั้งแรกน่าจะเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจสำหรับเขามากๆนะแบบว่าซื้อของฝากหรืออะไรแบบนี้นะแบบน่ารักมากๆเลย Food center ค่ะ ตามหาอาหารเดวิดตามหาอาหาร เข้ามาในวัดนะคะโบก็จะคุมตัวเองนิดนึงเนาะโตเกียวเทียนน่ารักมากๆเลย Look at that ใช่ที่
Oh yeah.
Should I get one? อ่า
Yeah, thanks, babe.
อันนี้เป็นหอยทอดนะคะโอ้ยแม่ค้าหัวเปียกเลยอะเดวิดอยากให้ปูทำหอยทอดให้กินนานแล้วแต่ปูก็ไม่ได้ทำเพราะว่าปูทำไม่ เป็นนะคะ
I I keep looking, babe.
And you don't want it? อู้น่ากินมาก
ที่กำลังเป็นกำลังเป็นวัยรุ่น
วัดตรงนี้นะปูจำชื่อไม่ได้นะคะ เดินเข้ามาตะกี้นะมันมีป้ายเขียนว่าเป็นศูนย์อาหารเนาะเข้ามาข้างในคือเหมือนเป็นตลาดย่อมๆนะคะทุกคนเฮ้ย
Should we look over there?
อย่ามีเชื่อ
Okay.
นี่ก็กำลังเดินแบบดูอาหารนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะแบบขนาดหอยทอดเดวิดว่าแบบอยากกินอยากกินยังกินไม่ได้เพราะว่ากินมาจากร้านอาหารแล้วอิ่มมากๆนะคะ ข้างหลังนี่เป็นกระเพาะปลาเนาะทุกอย่างคือน่ากินมาก น่ากินมากขนมครกโอ๊ย อิ่ม
This big old man.
There's a drink. It's so cute. มังคุดที่นี่นะคะ อันนี้ว่าอย่างแพงนะห้าสิบบาท What are you found it?
Two dollar mangosteens, like a hundred dollars in Canada.
And <laughs> like sixteen sixteen bucks per pound. This mean that thirty-two dollars per kilogram.
Yeah, something like that.
งงมากทุกวัดมีตลาด <laughs> ทุกวัดมีตลาดแล้วของกินเยอะมากเดวิดเจอมังคุดบอกว่าใกล้ละ น่าจะใกล้เจอทุเรียนแล้วร้านนี้น่ารักเลยมีแบบว่า เป็นแบบนี้นะคะ ให้นั่งนะ น่ารัก ไม่แปลกใจนะว่าทำไมต่างชาติถึงชอบที่ชอบเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าดูดิผมไม่เคยเจอที่ไหนที่เป็นแบบนี้นะ
Anywhere?
ฮะ
Are you seeing any?
No.
No, me neither. Should we?
We maybe we should wait until we get to Bangkok. เดวิดแบบจะหาทุเรียนไม่เจอตรงนี้เดวิดเครียดมากนะคะ Those tray look so cool. Oh my god, looks so cool. Yeah, oh my god.
Huh.
Songs come up, which will be yeah.
The air?
Yeah, just
I know. Now we walk. จริงๆรอ moment นี้มานานแล้วนะที่จะเห็นแบบว่าต่างชาติยืนตรงอะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นหน้าเขางงๆว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็มีคนงงนะก็มีคนงงแบบว่าเอ้าหันซ้ายหันขวาทำไมเขาหยุดเดินทำไมขวางทางฉันอะไรเงี้ยนะเออ เมื่อกี้ก็ไปถามที่ศูนย์ศูนย์นะคะประชาสัมพันธ์เนี่ยนะว่าตรงไหนมีทุเรียนขายเพราะว่าขี้เกียจเดินหานะคะเขาก็แบบชี้มาแถวๆนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเดวิดจะเจอทุเรียนอย่างที่เขาเขาหวังไว้หรือเปล่านะคะ วัดแถวนี้สวยมาก วัดสวยมากเลย <gasps> David, you found it?
Right here.
Where is it?
Right here.
ตอนนี้เดวิดก็มาเจอทุเรียนอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ นี่ นี่นี่นี่อยู่ตรง นี้
Oh, what?
<laughs> yeah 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 Oh my god, get
You pick.
ฝีมือไหมคะ
one.
Really pale.
พี่เขาบอกว่าอันนั้นกรอบๆนะคะ
แต่ว่าถ้าถ้าหามๆนี่มันจะไม่หวานเท่าอันที่นิ่มใช่
อ้าวเหรอคะ
มันก็ไม่ได้นิ่มมาก
เอาชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นไหนครับ
ชิ้นนี้ค่ะ Wow, David, <gasps> oh my god.
It's a little soft there.
Huh?
It's a little soft, but it's
A little soft? You can change it, babe. You can change it. ในที่สุดนะคะ เดวิดก็ได้ทุเรียนสมใจอยากแล้วก็ประมาณ สี่ร้อย นะคะ ถามว่าราคาก็ไม่รู้นะ ทุกคนต้องบอกปูนะว่าแบบทุกวันนี้แล้วทุเรียนมันราคาเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นชิ้นที่แกะแล้วเนาะแล้วก็พ่อค้าใจดีมากนะคะปูถามว่าแบบเออมีอันที่ไม่นิ่มไหมเงี้ยเขาก็บอกว่าแตะๆได้เลยพวกปูก็แตะๆดูนะคะ แล้วทีนี้มันจะมีอันที่แบบกรอบๆแต่เขาบอกว่าถ้ากรอบมันก็จะไม่หวานเท่าอันที่นิ่มอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่กล้าไม่กล้าเอาอันกรอบมากเดี๋ยวจะไม่หวานเนาะ May I see your hand? Oh, I thought you wear gloves already. Oh, okay okay
Doesn't fit. Won't fit.
เดวิดอดจะไม่ไหวแล้วเนี่ยหาที่กินไม่ได้
Tired.
What did I say?
Huh?
What did I say?
What? I don't have anything.
It's thick. Huh?
I don't have anything.
Glove. The bite of heaven. How is it?
I don't know yet.
How come you not know yet? You don't really like it then.
Not good.
I know. And this is not what you like you have in Canada, right?
I think I like it softer.
You like it softer?
Yeah.
Really?
And cold.
Really?
Mm-hmm. Okay.
Get a small one.
This one here is really hard, so why don't you take that and I'll take.
Mm.
Do you want me to eat this one or no? Yeah? Okay. Oh my god.
Mm-hmm.
Uh, Good.
อะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากถนนคนเดินได้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือยาวมาก ยาวมากเดินเดินไม่สุดนะคะ เหนื่อยมาก ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีแบบร้านอาหารช่วงแรกจะมีร้านอาหารตามวัดอะไรอย่างเงี้ยแวะเข้าไปได้นะ ของกินคือเยอะมากถ้ามากับเพื่อนมากับอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคตอนนี้พวกปูมาที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ก็คือหลุดออกมาจากตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมาหารถข้างหน้านะคะแล้วก็จะไปที่สนามบินกันนะมืดนิดนึง ตอนนี้นะคะทุกคนก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะจากเชียงใหม่แล้วก็ใช้ ก็เครื่อง delay นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะเที่ยงคืนสิบนาทีนะคะ มาถึงโรงแรมเนาะ ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ลงเครื่องมาจากแคนาดานะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวนอนก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ